ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จะเริ่มแข่งขันกันในวันพฤหัสที่ เจ็ด กันยายนนี้ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ซึ่งทีมชาติไทยได้เชิญ สาม ทีมมาร่วมสู้ศึกในรายการนี้ ประกอบด้วยทีมชาติอิรักทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก ทีมชาติอินเดียทีมอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก และทีมชาติเลบานอนทีมอันดับที่ หนึ่งร้อย ของโลกส่วนทีมชาติไทยทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก ซึ่งได้มีการจับฉลากประกบคู่ โดยคู่แรกเป็นทีมชาติอิรักพบทีมชาติอินเดีย เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และคู่ที่สองเป็นทีมชาติไทย พบทีมชาติเลบานอนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และจะนำทีมที่ชนะทั้งสองคู่เข้าชิงชนะเลิศ ส่วนทีมที่แพ้ก็จะไปชิงอันดับที่สาม ซึ่งคู่ชิงจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับคู่แข่งทีมชาติไทยในศึกคิงส์คัพเริ่มจากทีมชาติเลบานอนทีมอันดับที่ หนึ่งร้อย ของโลก ซึ่งล่าสุดพวกเขาเพิ่งพ่ายจุดโทษให้กับทีมชาติอินเดีย ในรอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอส เอ เอฟ เอฟ Champions Cup หรือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียใต้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ผ่านมา เลบานอนสามารถผ่านเข้าไปถึงรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้ด้วย ซึ่งการเจอกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติเลบานอนครั้งล่าสุด คือการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ซึ่งนัดแรกเตะกันเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม ภายใต้การคุมทัพของวินฟรีดเชเฟอร์ ซึ่งทีมชาติไทยบุกไปพ่าย สองประตูต่อห้า โดยได้ประตูปลอบใจจากธิติพันธ์พ่วงจันทร์ทั้งสองลูก ส่วนในนัดที่สองเตะกันในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ ทีมชาติไทยภายใต้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ก็เปิดราชมังพ่ายไป สองประตูต่อห้า ซึ่งได้ประตูจากธีรเทพวิโนไทยและอดิศักดิ์ไกรสอน ต่อมาทีมชาติอินเดีย ทีมอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก ที่เพิ่งคว้าแชมป์ เอส เอ เอฟ เอฟ Champions Cup ด้วยการเอาชนะคูเวตในการดวลจุดโทษ ห้า ประตูต่อ สี่ หลังเสมอในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติอินเดียเจอกับทีมชาติไทยล่าสุด ต้องย้อนกลับไปในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้าย ที่ ยู เอ อี เป็นเจ้าภาพ โดยทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมิโลวานลาเยวัต ซึ่งในนัดนั้นทีมชาติไทยพ่ายไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โดยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดา และการพ่ายในแมตช์นั้นทำให้ลาเยวัตถูกปลดออกจากตำแหน่ง มาดูอีกหนึ่งทีม คือทีมชาติอิรักทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก ที่มีดีกรีเป็นแชมป์ฟุตบอลกัลฟ์คัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ด้วยการเอาชนะทีมชาติโอมานในรอบชิงชนะเลิศไป สาม ประตูต่อ สอง และก่อนหน้านี้ยังได้ผ่านการอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำระดับโลก ทั้งรัสเซียและโคลอมเบีย ซึ่งพ่ายให้กับรัสเซียไปศูนย์ประตูต่อสองและพ่ายให้กับโคลอมเบียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งซึ่งการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอิรักล่าสุดคือการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียซึ่งรอบสองทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เปิดบ้านเสมอกับทีมชาติอิรักไปสองประตูต่อสองโดยได้ประตูจากธีรทรบุญมาทันกับมงคลทศกัยและนัดที่สองก็บุกไปเสมอทีมชาติอิรักสองประตูต่อสองซึ่งได้ประตูจากมงคลทศกัยกับอดิศักดิ์ไกรสอนและก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรอบสามซึ่งในนัดแรกทีมชาติไทยบุกไปพ่ายศูนย์ประตูต่อสี่และนัดที่สองภายใต้การคุมทัพของมิโลวานราเยวัตทีมชาติไทยก็เปิดบ้านพ่ายไปหนึ่งประตูต่อสองซึ่งฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพลกิ้งล่าสุดได้มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นมาแล้วซึ่งถือว่าจัดชุดใหญ่ชุดเต็มติดน่องส่องสนามขอเชิญชวนแฟนบอลทีมชาติไทยให้กำลังใจทีมชาติไทยในวันพฤหัสที่เจ็ดกันยายนนี้และวันที่สิบกันยายน ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ